โอเคครับกราบสวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่างแมนหนองคายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอ่อพูดเรื่องการ ยก ไอ ดี ไอเสียครับ พวกโนวาเทน่าสมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อ เสื้อสูบของพวกโนวาเทน่าสมายนะครับ ว่าเราจะมีแนวทางการเปิดพอร์ตแยงพอร์ตยังไงนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่ผมเขียนออกมานะครับ ไอ้ถ้าไอ้ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นโบดาวครับ ก็คือส่วนตรงนี้ของเสื้อ เอาไว้ไล่ เอาไว้ไล่ไอเสียนะครับ ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าโบดาว เอาไว้ไล่ไอเสียตรงนี้ครับ เสื้อจะดูเก่าๆนะครับ อันนี้เป็นเสื้อลูกลูกห้าห้ามิลสมัยก่อนที่ผม ทำขับเล่นนะครับ อันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องนะครับ การยก ไอ ดี ไอเสียนะครับ เอ่อ ถ้าจะเป็นตรงนี้ก็จะเป็น ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ทั้งสองข้าง นี่จะเป็น ไอ ดี ครับ ไอ ดี ถ้าเราจะยกก็เราก็จะมายก เอ่อ ไอ้ ไอ้มุมตรงนี้ ยกตรงนี้ แล้วก็ข้างนี้นะครับ ถ้าถามว่ายก ยกแล้วได้อะไรนะครับ ก็ ดูตามด้วยครับ ถ้า ไอ ดี ยก ยกบนนะครับ ยกบนจะได้รอบ คือยกลงมาจากตรงนี้ ยกขึ้นมาด้านบน รถของเราก็จะได้รอบ ถ้าเรา ยกด้านข้าง ก็คือทำให้ด้านขยายด้านข้างออก ขยายด้านข้างออก ก็จะได้ torque ได้ torque ได้กำลังนะครับ ก็จะแบบตามในรูปเนี่ยครับที่เขียนไว้ แล้วก็เนี่ยครับ ไอไอเสียก็เหมือนกันนะครับ ไอเสีย ไอเสีย นี่ครับจะเป็นช่อง ไอเสีย ช่องไอเสียนะครับ ถ้าเรายกข้าง ยกข้างรถเราก็จะได้กำลังนะครับ ถ้าเรายกยกขึ้นบนปุ๊บ รถเราก็จะได้รอบ แต่ถ้าว่ายกยกมากเกินไปก็ไม่ดีครับ รถก็จะรอรอบ ขับขับไม่สนุกนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็สำสำคัญเลยก็จะเป็นไอ้ตัว โบดาวนี่ครับ เราถ้าเราจะทำแบบรถใช้งานก็เราก็ ขัดขัดขัดก็ได้ ตรงเนี้ย ให้มันลื่นๆ แต่อย่าไปเปิดเยอะนะครับ ตรงนี้อย่าไปเปิดเยอะ เราก็จะมาเปิดตรงนี้ เอาก็ได้ครับนิดนึง มันจะแบบเป็นช่องเอาไว้ไล่ไล่ไอเสียออก ผมแนะนำก็เปิดให้มันตรงกับ ช่องช่อง port port ไอเสียนะครับเพราะว่าตอน มันจุดระเบิดปุ๊บ การทำงานก็มันก็จะทำงานก็คือไล่ไล่ไอเสียใช่ไหมครับก็มันก็จะได้ไล่ออกถูกทาง นี่ก็คือช่องนี้นะครับ สำหรับแนวทางการแต่งนะครับก็ ไม่มีอะไรเยอะครับ เราก็ถ้าตรงนี้เราก็ถ้าไม่ใช่รถแข่งหรือไม่ใช่รถ รถในสนามหรืออะไรเราก็ถ้าเป็นรถแบบใช้งานขับเล่นนะครับเราก็ เอาตรงนี้เอาครับ หาแบบเออเป็นที่เจียครับบอดตัวเล็กๆก็ slope slope ตรงนี้ตรงนี้ทั้งสองข้าง เนี่ยทั้งสองข้างให้มันแหลมๆก็พอแล้วให้มุมยอดนี่แหลมๆแล้วก็เอากระดาษทรายขัดให้มันเงาๆอ่ะแบบให้มันลื่นๆแบบ ไอ ดี ไอเสีย ไอ ดี ไออะไรก็มันก็จะเดินทางแบบสะดวกนะครับ ก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับแนวทางการ ทำเสื้อครับบอกโนวาเทน่าสมัยครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อครับ สำหรับวันนี้ ผมไปแล้วครับ ขอบคุณครับ